สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัทไทยคาลิจำกัดจังหวัดนครราชสีมา กับภาพบรรยากาศการอบรมการใช้งานและเช็คสภาพรถตักล้อยาง โดยวิศวกรช่างเทคนิคของดูซาน คุณรัชพลเพชรลักษณ์
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการสังเกตไส้กรองนะครับ ว่ามันขาดไม่ขาดใช้ไฟนั่นแหละส่องนะครับ ไฟก็ไอที่เป็นแบบ หลอด LED เรียงๆกันอย่างนี้ก็ได้ครับส่องดูนะครับว่ามันมีรอยฉีกขาดมีแสงลอดมาไหม ตัวนี้ก็จะเป็นกรองดีเซลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีรอบการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีถ้วยดักน้ำเป็นกรอง มีกรองอยู่2จุดนะครับโทษนะครับกรองดีเซลกรองหนึ่งต้องเช็คทุกวันไหม อาจจะสักสัปดาห์หนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราใช้รถเยอะหรือเปล่า
เราไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้รถตักดูซานรุ่น SD310 กันดีกว่าครับ ว่าเขาใช้กันแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง
ผมชื่อสุรชัยรันทศครับ เป็นพนักงานบริษัทไทยคาดิ
ลักษณะงานของพี่มันเป็นยังไงครับ
เป็นเตรียมพื้นที่สำหรับงานเหมืองครับ
ก็คือเป็นงานย้ายเครื่องจักรอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับย้ายเครื่องจักร
แล้วตักอันนี้ได้ไหม
งานตักจะเป็นงานตักงาครับ ใช้งาตักเครื่องจักรต้องเปลี่ยนพ็อกเก็ต
ใช้เวลานานไหมครับเปลี่ยน
ไม่ถึงนาทีนะครับขายตัวเก่าแล้วก็ตักตัวงาได้เลย
ง่ายไหม
ง่าย
การทำงานของรถตัก SD310 มันเป็นยังไงบ้างครับอธิบายให้ฟังนิดนึง
ก็คล่องตัวดีครับ SD310 สามารถเคลื่อนย้ายได้เหมือนกับรถเล็กทั่วไป ความแรงก็ พลังไฮดรอลิกมันแรงมาก ตักดี เกียร์ง่ายคล่องตัวในการเลี้ยว เราตักมา 4-5 ตันเนี่ย เราเลี้ยว ถ้าเป็นรถทั่วไปมันจะเลี้ยวยาก สะดวกสบายสำหรับคนขับ
ตอนที่ตักเคลื่อนย้ายเครื่องจักรเนี่ยครับพื้นที่มันเป็นหล่มด้วยไหม
เป็นโหลมนะครับ เพราะว่าเราจะใช้โหลดเดอร์ ในพื้นที่ที่รถธรรมดาวิ่งไม่ได้ เป็นโหลมเป็นหนองน้ำ ที่ต้องย้ายเข้าไปเพื่อทำการเจาะ สำรวจ
ก็คือยกทั้งวันเลย
ยกทั้งวัน
น้ำหนักที่พี่ใช้ยกเนี่ยหนักสุดเท่าไหร่ครับ
หนักสุดก็ 5 ตันครับ
แล้วอาการเป็นไงบ้างครับ
ก็นิ่งนะครับ เพราะว่าฐานรากใหญ่ก็ไม่มีอาการโยกของตัวรถ เครื่องจักรเราก็ปลอดภัย
ทัศนวิสัยในห้องโดยสารเป็นไงบ้างครับ
ก็มองเห็นได้รอบทิศทางครับ เพราะว่าเป็นกระจกใสทั้งหมด
การดูแลรักษา เป็นยังไงบ้างครับ
2 ปีก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากเช็คถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันไฮดรอลิก ระบบของเหลวทั้งหมดก็โอเค ส่วนใหญ่ รถไม่ค่อยจะได้ ซ่อมสักเท่าไหร่เพราะว่าของก็ดีอยู่แล้ว
สินค้าดีบริการดีขนาดเนี้ยสำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องจักรหนักของดูซาน ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ